ปลามันบวกด้วยแรงกระแสน้ำนะพี่นะ
ใช่ปลาแข็งแรงครับ
มันก็เลย แรงต้านก็เลยอาจจะเยอะหน่อยแต่ปลาไซส์ก็
ปลาตัวนี้แข็งแรงครับตัวนี้น่าจะไม่เล็กนะเนี่ย
โอ้ สุดๆแล้วพี่
ตัวนี้น่าจะไม่เล็กนะเนี่ยก
ไม่เล็กครับไม่เล็กดูเลยครับ
ดดิ่งดิ่งกดดิ่งไม่โผล่เลย
กดเลยครับ ถ้าเบสคันนี้เอาไม่ไหวพี่
ระวังระวัง control หน่อยเข้าหญ้าเดี๋ยวขาด
สุดๆยัง
ยังไม่เห็นตัวเลย ยังไม่เห็นตัวเลย
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่
อ๋อปลาโลกว่า
ฮะ
แข็งแรงเหลือเกินกินเต็มคำเลย
โอ้โห จะ3 โลอะเต็มเต็มเงี้ยงพี่
เต็มคำโอ้โหหัวแก่งเนี่ยหัวแก่งกัดแล้วครับน่ะระเบิดระเบิดหัวแก่งโชว์แล้วครับ
ครับ พี่ขอภาพนิ่งภาพหนึ่ง
ได้เลยครับ
ผมตรงนี้แหละไอ้พี่เอ้ย จะปล่อยอยู่แล้วลูกใจเย็นใจเย็นลูก
เอาสักตัวละ2 โล3 โลนะ ตัวนี้มันแค่โลกว่าเอง
ปั่นมันต้องปั่นสู้กับน้ำมันเนาะ
ใช่ครับโดนแล้วโดนแล้วโดนดิ
โดดแล้วพี่ โดนแล้วครับ โดนแล้ว
ตัวนี้น่าจะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย
ใหญ่ใหญ่แล้วครับไปแล้วพี่
ไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้ว
ไปแล้วพี่
วิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ เพิ่มเบรกหน่อยครับไปไม่หยุดแล้วครับไปกลางแก่งแล้วครับ เพิ่มเบรกนะครับเบรกเอาไม่อยู่ครับ ไปนู่นแล้วข้ามฝั่งไปแล้ว
ใจเย็นพี่เดี๋ยวตามเดี๋ยวมันเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวพี่
ล้างไว้ล้างให้ลอยล้างให้ลอยโชว์ให้ลอย โชว์ให้ลอยไม่ลอยเดี๋ยวเข้าหิน
พี่ถ้าอย่างเงี้ย5 ตัวครับ
เคยเจออย่างนี้เกือบ100 ตัวครับ
ฮะ
เกือบ100
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับ
ปั๊มเร็วครับเข้ามันเข้าท่าเดิมเดี๋ยวมันจะมุดท้องเรือทั้งท่าเดิม ใหญ่ขึ้นมา2 โลนี่2
อุ้ย
โล
2 โล
นี่2 โลกว่า
พี่มีอะไรขังไหม
ช้อนมาก่อนครับ
รบกวนอันนี้รบกวนเลยนะพี่
ช้อนให้ได้ก่อน ช้อนให้ได้ก่อน เอ้ยเอาขึ้นมาเดี๋ยวสวิงหัก
ไม่เป็นไร
2 โลกว่า
หักในหน้าที่พี่โอ้ย เห็นที่อย่างเงี้ยผมก็บ้าเป็นบ้าเป็นหลังเลยพี่คันเนี้ย
<laughs> ที่ถ้าน้ำใสนะถ้าหมดฝนแล้วน้ำใสนะโหดกว่านี้เยอะครับ โหดแบบโหดอำมหิตเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเอาโดนพี่
โอ้นี่ใหญ่นี่ใหญ่นี่ใหญ่จริง
ใหญ่จริงครับใหญ่
อันนี้วิ่งขึ้นแก่งเลย อันนี้มี3แน่ เนี่ยดึงเรือหัวปัดเลย
โอ้โห พี่เอ้ย3ตัวนี่ก็แย่แล้วพี่ ไปแล้ว หลุด
ขาดหรือหลุด
หลุด
หลุดดูเบ็ดเลยครับ
ยังอยู่
ดูเบ็ดครับดูเลยครับดูให้เห็นเลยครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่ ครับยังอู่ง้างพี่
จะไม่เหลือแล้วครับผมรู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็บอกว่าต้องมีเบ็ดมาเปลี่ยนเยอะๆ แกะเอามา
ง้างพี่
แกะเอาจากสกิต
อะไรเหรอ ไม่กลัว ตายเลยนะหน้าที่
ตายในสนามดีกว่าตายในกล่อง
ใช่ ไม่กลัว
ขยับยื่นหัวเรือหน่อยครับ
ตรงเนี้ยมันกัดตรงเนี้ยพี่
ใช่หัวแก่งครับมันอยู่บนหัวแก่งนะอีกเพียบเลยครับมีอีกเยอะเลยครับ
โดนพี่ใหญ่
นั่นแหละโชกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ใหญ่พี่ใหญ่
ดึงหัวเรือปัดอีกแล้ว <laughs> ตัว มี3ตัวนี้มี3ดึงหัวเรือปัดเลย
มาแล้วพี่
ไม่ถึงเว้ยยังเป็นปลา
สองพี่
เป็นปลาสองอยู่ สายยาวๆครับยาวอีก สายมันสั้นดึงสายออกดึงสายออกดึงสายออกให้ยาว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวขาด
ไม่ขาดพี่ตั้งใจมาก
เราแพ้ไปกี่ตัว
เออใช่
<laughs> เรานับปลาแพ้ด้วย โอเคได้แล้วครับ
ไปลูกไป ไปลูกไป โดนดิโดนแล้ว
ไม่ใหญ่อันนี้เล็ก
นะ
อันนี้ตัวเล็ก
เออเล็กพี่เนี่ย แต่ไม่นะโลกว่าพี่
ใช่ใช่ปลาโลครับ
ปลาโลปลาโล อื้อหือ
แข็งแรงทุกตัว แข็งแรงทุกตัว
แข็งแรงมากปลาน้ำไหลอะพี่เอ้ย เรารู้หลักแล้วแหละแค่นี้รู้แล้ว เล่นสบายๆแล้วพี่
ยกคันขึ้นครับอันนี้ยกคันขึ้นละยกคันขึ้น
ครับ
ยกคันขึ้น นี่ช้อนง่ายละ เก็บสายนิดนึงพอแล้วก็ยกคันขึ้นทีนี้ก็ช้อนง่ายแล้วครับ พอแล้วอย่าเก็บสาย เก็บจนสั้นแล้วมันช้อนยากเนี่ย
ครับ
สายมันสั้นกว่าคันเบ็ด สายยิ่งยาวยิ่งช้อนง่ายครับเนี่ย ยังสั้นกว่าคันเบ็ดอยู่หน่อยนึง นะสั้นกว่าพอพับปลาเข้าหาปุ๊บจะรู้เลยว่าสั้นกว่า
ไซส์โลครึ่งพี่
ครับ
นี่แหละสิ่งที่เราหาตั้งนาน ถ่ายไหมพี่
ได้แล้วครับถ่ายปล่อยได้เลยครับ
อย่าดิ้นลูกเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ ตามมา
ตัวเล็กตัวเล็กกัดท้ายเรือ
ตามมา ไม่เล็กนะพี่เสียงกัดซะขนาดสนั่น
เล็กเล็กรับรองได้
เออพี่เล็กกว่า
เล็ก
มึงนี่
<laughs> ดึงสายออกยาวๆครับโอ้โหห้อยเลยเดี๋ยวคันหักห้อยเลยโอ้โหยกไม่กลัวคันหักเลย
ไม่กลัวพี่ตายหน้าพี่ เนี่ยมันสะบัดอย่างเงี้ยเสียวเบ็ดนะพี่ หลุดแล้ว
คือปลาพวกนี้ถ้าดิ้นน่ะมันถ้าตัวมันแตะพื้นแตะอะไรอ่ะมันจะดิ้นกระจุยกระจายเลย
ต้องระวังต้องระวัง
ถ้าห้อยถ้ายาวๆไม่เป็นไร
ใช่
อันนี้คือตีถึงหัวแก่งอันนี้โดนของใหญ่อันนี้ของใหญ่ละ
ใหญ่ไหมพี่
อันนี้ของใหญ่ละใหญ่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  เอามาไล่ให้ออกไล่ให้ออก
เอ้าหินแล้วมั้งพี่
ไม่
ไม่เข้าไม่เข้า
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกแล้ว
ข้ามหินมาแล้วข้ามหินมาแล้วหลังให้ออกมาเข้าหญ้าละ
นู่นน่ะพี่ ใช่ไหม
เฮ้ย ขาดตรงไหนอะ
ขาดช็อกนะพี่ช็อกดัก
ขาดกลางลำ ขาดกลางลำ
โอ้
โอ้ขาดไกลนี่หว่าขาดช็อกนี่หว่าขาดหล่อช็อก
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่ใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่
ไปเลยปิ้นป้อน เรียบร้อย ขาดต้องรอยต่อช็อกอะพี่ ไม่เป็นไรพี่ ครั้งแรกในชีวิตที่ตกปลากระสูบแล้วขาด ครั้งแรก มันคือเกม ดี
สวย
เจภูมิมาตอนนั้นได้
มาครั้งล่าสุดคือต้นปีโดน
เข้าแก่งแล้วพี่
ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่อีกแล้ว
ใหญ่มากเลยพี่ ยัง
อันนี้ใหญ่
มันจะขึ้นอย่างเดียวนะพี่เนาะ
ใช่มีทั้งขึ้นทั้งลงครับ
ฮะ
ถ้าใหญ่มันวิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวพอเดี๋ยวมันทิ้งตัวเลยเดี๋ยวก็เห็น
พี่ขึ้นอย่างเดียว
เดี๋ยวเจอตอนทิ้งตัวเดี๋ยวรู้เลย
ใหญ่จริงพี่ใหญ่จริง ไม่เป็นไรพี่ขาดก็ขาดระเบิดก็ระเบิด
โอ้ ข้างบนเพียบเลยนี่หว่า
มันขึ้นแก่งอย่างเดียวเลยพี่
ชกให้ลอยชกให้ลอยชกให้ลอยมันจะลงมา
ครับ
ชกให้มันเหิน เนี่ยลงละลงละลงละทิ้งตัวละทิ้งตัวละเข้าโหมดทิ้งตัวละ
ตรงนั้น พี่เอาผมมาทำอะไร
<laughs>
พี่เอาผมมาทำอะไรเนี่ย
เนี่ยเข้าโหมดทิ้งตัวละ สวนละโอ้โหใหญ่จริงแล้วตัวนี้วิ่งสวนกลับ วิ่งสวนขึ้นแก่งเฉยเลย วิ่งสวนกลับ
ไม่เป็นไร
ยกให้ลอยยกให้ลอยยกให้ลอยไว้อย่าให้มันมุดยกให้มันลอย
เล่นกับมืออยู่นี่นะเล่นมัน ไม่กลัวหรอก หลุดไปหลุดขาดไปขาดพี่ไม่กลัว ผมก็จะไม่ไหว
<laughs> มาแล้ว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 
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่นะ
มาแล้วยกให้ลอยไว้ยกให้ลอยไว้มุดแล้วมุดแล้ว
มันไม่ไหวแล้วพี่
มุดแล้วยกให้ลอยไว้ ยกไว้อย่าให้เข้า
ไม่เข้าแล้วออกมาแล้วพี่
อุ้ย
ออกมาแล้วออกมาลอยแล้วพี่ลอยแล้ว
ออกไปอีกแล้ว <laughs> ออกไปอีกแล้ว
ก๊อกสองพี่ก๊อกสอง ก๊อกสอง
พอไม่เก็บสายนะเอ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ยนี่2 ฝ่า
ฮะ
2 ฝ่าเกิน 2ครับเกิน2ตัวนี้
ครับ
โอ้3เว้ย จะ3เอา ใหญ่หนาตึบเลย
โอ้โหแดดยังกระเดือกครับพี่
หนาตึบ เหยื่อหายไปเลย ยกคันไว้ยกคันไว้ยกคันชี้ฟ้าไว้ ยกคันชี้ฟ้าไว้อันนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละมันจะเข้าหาตัว ยอดเยี่ยม
โอ้
3 โลวันนี้ อัดเป็นชะโด <laughs> อัดเป็นชะโดเลย ตัวนี้3 โล
3 โลพี่
เหยื่อหายไปเลยเหยื่อ มิดเข้าปากไปเลย
โอ้โห พี่พาผมไปทำอะไร
<laughs>
เดี๋ยวพักก่อนนะพี่นะ
นั่นแหละยกขึ้นมาครับยกให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยกท่านั้นเลย เนี่ยให้เห็นไปเลยเนี่ยว่าใหญ่
ใหญ่จริง
โอเคปลดเลยครับ ขึ้นมาโชว์หน่อยครับ อุ้มให้ดูหน่อยใหญ่แค่ไหน
ไม่หรอก
ปลา3 โลครับ
โดนพี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โดนแล้ว
ใหญ่
โอ้โหแดดเนี่ยพี่
วิ่งขึ้นแล้ววิ่งสวนละสวนแก่งละสวนแก่งละชกให้ลอยชกให้ลอยเยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้แหละครับชกให้ลอย ไม่ลอยมันมุด เข้าซอกนี่มันเอาเหยื่อไปกิน ทำท่าซุกละทำท่าซุกละ
ยังอยู่พี่ยังอยู่ ปรับเบ็ดนิดนึง
ออกมาแล้ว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 วิ่งออกมาแล้ว อันนี้เรามาตกกระพงยักษ์หรือตกกระสูบครับ
<laughs> โดนกระพงวางมาเยอะ โดนกระสูบวางเป็นไงบ้างล่ะ
ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว2
ใหญ่
โลประมาณ นี่แหละครับ
เต็มกระเดือก
ระยะนี้แหละอย่างนี้แหละอย่าไม่หมุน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  ดึงเอามือดึงสายออกเอามือดึงสายออกให้ยาวกว่านี้ ดึงออกให้ยาวดึงออกดึงสายออกให้ยาว โอเคชี้คันขึ้นฟ้าทีนี้ช้อนง่ายแล้วครับ ท่ามาตรฐานชิงหลิว
<laughs> เข้าใจพี่ท่ามาตรฐานอะแต่เรามันล้าไปแล้วไง
ปลาแต่ละตัวเนี่ย จะหอบเลย ช้าก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่สู้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เข้าหินเนี่ย
คือถอยหลังไม่ได้เลยพี่
เข้าหินเห็นเลยนะ
ใช่
ถ้าไปอ่อนข้ออ้อยสร้อยเรียบร้อยเลย
ไม่ได้ ใช่
นี่ก็2 กว่า โอ้
น่าจะสามก็เกือบสามพี่
ร่วม น่าจะ3 ด้วยนะเนี่ยหนาตึกเลย
ครับสามพี่สาม
ใหญ่หนาตึกเลย โหหนายันโคนหางเลย นี่ จะหมดแรงแล้ว
แขนสั่นแล้วพี่
เพิ่งโอเคครับ
จริงพี่ ใช่ไหม
จริงจริง
ไม่สนไม่สน
หักก็คือหัก
ใช่
หักละอ่ะหักก็หักครับโอเคครับ
น่าสงสารเนาะ
โอเคครับชะโดกิน <laughs> ปลาเวียน น้องคือปลาเวียนน้องโดนกัดขาดครึ่งเลย โดนชะโดนะครับโดนชะโดกัดขาดครึ่งเลย